แพ้แล้ว แพ้แล้วเหรอ โอ้โหเขาเพิ่งเปิดไปสองนัดแพ้ซะแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยถึงเรื่องลิเวอร์พูลครับ แต่เราแวะไปหาเพื่อนบ้านเราก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เมื่อวานนี้ครับผมได้บอกแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย หาทางชนะไบรตันยากมากเพราะไบรตันเนี่ยเขาเล่นในบ้านได้ดีมากครับอเมริกันสเตเดียมชื่อสนามเขาโอ้โหเมื่อวานครับบวกกับดวงที่ซวยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลยไม่ชนะครับพลาดถึงแพ้ไปเลยครับไม่รู้กองหลังไปกองรวมอะไรอยู่กันตรงนั้นไม่ทราบได้ฮะมาไทเดเรกลงมางงเพื่อนกันหมดเลยครับเฮ้ย ทำไมตรงนั้นว่างวะยืนกันสองคนเปโดกับ อะไรเอนโซเอนซิโซเนี่ยยืนกันว่างโล่งไปเลยครับแล้วก็สะบัดมงอย่างสวยงามตามท้องเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พ่ายแพ้ไปครับเออ เมื่อวานครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นโดยแบบไม่มีกองหน้าครับผมกะแล้วแต่ที่ผมบอกว่าเซอร์เซ่น่าจะลงผมก็คิดว่าเฮ้ยกองหน้ามันไม่มีมันมีอยู่คนเดียวเพราะฮอยรุนก็บาดเจ็บก็น่าจะลงแต่ไม่ครับเทนฮากใช้เป็นบรูโน่เฟร์นันด์กับเมสันเมาส์ครับ รู้สึกว่าจะเป็นเมสันเมาส์มั้งยืนหน้าและบรูโน่เฟร์นันด์เป็นเบอร์สิบคอยป้อนให้เมสันเมาส์แค่สลับเล่นกันอยู่ครับส่วนทางขวาเป็นอามัดดิยาโรข้างซ้ายจะเป็นใครครับแรดฟอร์ดโอ้โหเมื่อวานยิงท่าอะไรก็ไม่รู้เข้าด้วยนะแต่ล้ำหน้านะจ๊ะ เฮ้ยผมดูสิบเอ็ดตัวแรกแล้วผมก็ยังนึกในใจเลยที่แมนยูจะยิงได้เหรอวะในเมื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไม่มีกองหน้ามืออาชีพอะเมสันเมาส์อ่ะตั้งแต่ออกมาจากเชลซีน่ะผมก็ไม่เคยเห็นฟอร์มเก่งเขาอีกเลยฮะทีมชาติอังกฤษก็หลุดยาวๆไปครับส่วน กานาโชครับได้ลงมาตอนช่วงครึ่งหลังฮะ เกือบจะยิงเข้าอยู่แล้วแต่เซิร์กเซ่ครับ มันตามจังหวะบอลจริงๆคือพอเขาเปิดมาปุ๊บพอบรูโน่เฟร์นันด์มาเปิดมาปุ๊บ กานาโชกะยิงกะยิงแน่นอนครับแต่ว่า เซิร์กเซ่ครับ สไลด์ไปตามจังหวะตอนแรกอะกะจะสไลด์จังหวะแรกให้เข้าที่บรูโน่เฟอร์นันด์เปิดมาแต่ เลยไปถึงกานาโชกานาโชตบกลับไม่ได้ตบกลับครับยิงครับแต่เซิร์กเซ่ครับสไลด์ไปปุ้งโดนล้ำหน้าซะงั้นพอไม่ได้ประตูครับจิตใจรวนเรครับมาโดนลูก นาทีท้ายๆทีมใหญ่ๆอ่ะมันไม่น่าโดนไงเพราะว่าห้านาทีสุดท้ายหรือช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ย ทีมที่ มีศักดินาขนาดแมนยูเนี่ยมันไม่น่าพลาด แล้วก็พลาดบ่อยตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะฮะ ลูกอย่างนี้ครับ โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็เลยพ่ายแพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ไบรตันเนี่ย เปลี่ยนกุนซือใหม่มา แต่ก็ยังเหมือนเดิมการเล่นก็ยังสไตล์เหมือนเดิม มีต่อบอลกันหน้าโกเกือบโดนเขาฉกไปยิงได้ แม่แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับแดนนี่เวลเบกครับ ใช้กดประตู ยิงประตูทีมเก่าครับ ยิงเสร็จก็ไม่ต้องกักกันเลยดีใจกันแบบโอ้ ส่วนหน้าเป้าครับเจ้าเปโดใช่ไหมเจ้าเปโดใช่ไหมเล่นดีนะ เล่นดีนะคนนี้นะ ผมว่าใช้ได้เลยครับ และมิโตมะนี่ก็ยังเหมือนเดิมครับฉายแวว อยู่ไม่นานหรอกไบรตันเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อไป แล้วเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะคาโอรุมิโตมะเนี่ย แล้วการเปลี่ยนตัวของไบรตันครับ ตัวสำรองที่ลงมานี่ โอ้โหจี๊ดจ๊าดสะใจทุกคนครับ ปีกซ้ายที่ลงมาแทน ใครวะ มินเต โอ้โหตัวนั้นก็จี๊ดจ๊าดตักบอลไปให้เปโดหม่งเข้า แล้วก็เอนโซซี่นี่ ยิงไกลแต่ละลูกนี่ รู้สึกว่าจะเป็นนักเตะปารากวัย โอ้โห แต่ชื่ออย่างกับพวก อาร์เจนตินาเนาะพวกอเมริกาใต้เขาก็ชื่ออย่างนี้ เมื่อวานครับเปลี่ยนตัวลงมาก็ทำอย่างทำได้ได้อย่างยอดเยี่ยม คือเขาต้องการประตู เขาก็ส่งตัวรุกลงมาสาม สองสามคนเลย แล้วก็ได้ประตูจริง ๆ ด้วยแมนยูครับ เสียดายจริงๆกับลูกกานาโช แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ดวงจะแพ้แหละครับ และนี่ครับกับผมขอยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เป็ดหน้าบึกอื้อหือ นี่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  prop ผมเป็นไง โอ้โหหมีนงหมีเนยมีหมด อ่า ของลูกครับ เอามาตั้งโชว์ซะงั้นแหละครับ ไม่มีอะไรครับ แมนยูครับ ก็แพ้ไป สงสารเพื่อนจริงๆ สงสารจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรละจ้ะ ยังเหลืออีกตั้ง สามสิบหก นัดให้แก้ตัวเอริกเทนฮากอยู่ต่อไปยาวๆนะจ๊ะ อย่าได้ย้ายไปไหนจ้ะ เพราะว่าเจ้าทำทีมมาดีแล้วกำลังมาถูกทางแล้ว ดีนัด ไม่ดีนัด ดีนัด ไม่ดีนัดเนี่ย แฟนบอลทีมอื่นเขาชอบครับเทนฮาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับแมนแฟนแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ กดไลค์ก็ได้ กดแชร์ก็ดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปของลิเวอร์พูลครับ สวัสดีครับ